ช่วงนี้เราจะมาดูการทดสอบครั้งสำคัญของ Kawasaki ZX-4R Turbo ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสำนักแต่งชื่อดังของญี่ปุ่น นั่นก็คือ Trick Star มันถูกเผยโฉมครั้งแรกในงาน Nagoya Motorcycle Show 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 เมษายน พ.ศ. 2567 โดยสำนักแต่ง Trick Star ได้นำ ZX-4R มาทำการปรับแต่ง Modify จากเครื่องยนต์ Standard ในแบบ 4 สูบเรียง 16 วาล์ว 399 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 75 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที ถ้า ram air ทำงานเต็ม 100% จะได้ 77 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที ซึ่ง Trick Star สามารถปรับเพิ่มแรงม้าขึ้นไปได้สูงสุดถึง 130 แรงม้า เท่ากับว่ามากกว่าเดิมถึง 53 แรงม้า นับเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของโปรเจกต์ ZX4R Turbo Road to 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสำนักแต่ง Trick Star มีเป้าหมายครับว่า จะต้อง modify รถ ZX4R ให้สามารถทำความเร็วสูงสุดทะลุเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ได้ ภายหลังการเปิดตัว 7 เดือน การทดสอบครั้งแรกก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 Trick Star นำเจ้า ZX4R Turbo ไปที่ศูนย์ทดสอบชิโรซาโตะ ของสถาบันวิจัยยานยนต์แห่งญี่ปุ่น ปรากฏว่าการทดสอบครั้งแรก เครื่องยนต์เกิดระเบิดขึ้นที่ความเร็ว 252 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงได้มีการปรับแต่งเครื่องยนต์ใหม่ ปรับปรุงระบบหัวฉีดเป็นแบบคู่ต่อสูบ เพื่อให้กำลังรอบสูงมีความคงที่หรือเสถียร เครื่องยนต์จะไม่เกิดการระเบิดอย่างแน่นอนในครั้งต่อไป ระบบไฟฟ้าออกแบบใหม่ทั้งหมด รวมถึงมีการปรับการจุดระเบิดใหม่ให้เหมาะสม จากนั้นอีก 5 เดือนต่อมา Trick Star ได้นำเจ้า ZX4R Turbo ไปทดสอบแก้มืออีกครั้ง โดยการทดสอบครั้งแรกมันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 292 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีขึ้นกว่าครั้งแรกอย่างมากมาย แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ Trick Star จึงได้มีการปรับเปลี่ยนสเตอร์ เพื่อปรับอัตราทดให้ปลายไหลได้มากขึ้น ปรับจังหวะการจุดระเบิดใหม่ ผลก็ปรากฏว่าการทดสอบครั้งที่ 2 ZX4R Turbo ทำความเร็วสูงสุดได้ 293 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรวจสอบพบว่ามีปัญหาคลัตช์ลื่น ไม่สามารถส่งกำลังได้เต็ม 100% จึงได้มีการปรับเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ การทดสอบครั้งที่ 3 ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ด้วยตัวเลขสูงสุด 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะปิดฉากการทดสอบในวันนั้นลงไป และประกาศความท้าทายครั้งใหม่ ว่าการทดสอบคราวหน้า ZX4R Turbo จะต้องทำได้มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยย้ำว่าต้องเป็นความเร็ววัดจาก GPS เพราะจากตัวเลขบนเรือนไมล์ 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทำได้นั้น เมื่อวัด GPS ออกมาแล้วได้ 273.45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็หมายความว่า Trickstar ยังมีการบ้านต้องทำอีกมากพอสมควร การทดสอบครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Trickstar จะสามารถ modify ตัวรถให้ทำความเร็วทะลุเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ